ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนคือเก่านะครับเนาะ บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลครับ อยู่ในประเทศต่างประเทศครับ ขอบคุณครับ เอา มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ เป็นวันที่ 24 เดือนมิถุนายน 2567 นะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันครับผม แรม 3 ค่ำนะครับเนาะ 3 ค่ำเดือน 7 ครับ เอาก็สิมาให้แนวทางฮานอยบวกลาวนะครับเนาะ มื้อนี้มีทั้งฮานอย มีทั้งลาวครับ เอามาสาจักหน่อยครับผม เอา บ่เป็นหยังครับ เอา แนวทางมื้อนี้ครับ แนวทางมื้อนี้ อ๋อ มื้อของหมู่บ้านก็นะครับ หมู่บ้านนี่เขา แนวทางหมู่บ้านเขาอยู่ 01 ครับ 01 01 กับ 66 เนาะครับเนาะ หมู่บ้านเนาะ เขาทางตัวตรงเนาะ หมู่บ้าน เอา แนวทางมื้อนี้ครับ แนวทางมื้อนี้สายวิ่งสายรูดครับ สายวิ่งสายรูดให้คือเก่าเด้อครับเด้อ ไปทาง 7 ครับ มื้อนี้ครับ ให้ไปทาง 7 นะ แล้วก็สองตัวครับ จับคู่มาให้ ให้กันคือเก่าครับ 47 ครับ 47 08 ครับ 08 09 ครับ 09 15 ครับ 15 แล้วก็ 67 นะครับเนาะ 67 แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ 13 ครับ 1331 นะ 13 ครับ ส่วนสามตัวครับ สามตัวให้ไปทาง 347 ครับ 347 กับ 167 นะครับเนาะ 167 เนาะ ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ครับ ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้กันคือเก่าครับ อันนี้ให้ไปทาง 47 เด้อครับเด้อ ตัวเด่นมื้อนี้ให้ไปทาง 47 09 ครับ แล้วก็ 67 นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นสามตัวครับ ตัวเด่นสามตัวก็ให้ไปทาง 347 ครับ 347 เอ้า ผู้ใดอยากพิจารณาตัดสองตัวก็ได้เด้อครับ 34 นะ ลองเบิ่งครับ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคๆ มันๆ ครับ ให้เฮงๆ ปังๆ นะครับเด้อ บ่ให้ได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งน้อยทั้งลาวครับ ลุ้นกันยาวๆ ตั้งแต่ 4 โมงครึ่งฮอด 2 ทุ่มครึ่งแล้วครับ มื้อนี้ครับ สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ